ปู่เสียดาย เสียดาย เอ้า บ่ได้เพิ่มแม่ปู่
โอ้ย ถืกบ่
โอ้ย บ่ได้เพิ่ม แต่แม่น แต่แม่น ปู่
96 เด้ ถืกบ่ 96
96 ก็บ่ได้ซื้อค่ะ ทั้งที่ตรงกันกับหวยล็อกอยู่ ยังบ่ได้ซื้ออยู่ โอ้ย เนาะ บุญวาสนาปู่ งวดหน้าขอใหม่เด้อ
เอาใหม่ โอ้ย คันแม่นซื้อนี่ติ โอ้ย ติดเทิงบนเทิงล่าง หรือว่าให้เด็กวัดไปซื้อนี่ ซื้อ 69 ไปซื้อ 96 กับ 02
96 กับ 02 ได้บ่ปู่ ได้บ่ หมานบ่
บ่ ให้เด็กวัดไปซื้อ แต่ว่าปู่บ่ซื้อ เด็กวัดไปซื้อ เห็นบ่นี่ เด็กวัดไปซื้อนี่
โอ้ 02 20 96 69
เออ
ปาด 20 คูณ 20
นี่ เด็กวัด
โอ้
เด็กวัดไปซื้อตัวนี้ นี่ ตัวนี้
สี่คู่หนึ่งเนาะ 20 02 96 69 แค่นั้น ปู่ก็บ่ส่งมาให้เบิ่งแหน่ ให้ได้เลือกซื้อ ผู้ข้าเลือกบ่ถืก เพราะว่า 07 ก็มักนั่นนะ 07
พอดี ตอนเที่ยงก็เลยบอก เอ้า ตัวนี้ไปซื้อลูก พากันไปซื้อ ซื้อตัวใดก็ซื้อ แล้วก็ว่า
โอ้ยเนาะ ปู่ดวงเพิ่น ดวงเพิ่น
ซื้อตัวนี้แล้วนี่ นี่เท่านี้แหละเขาซื้อ
ค่ะ 2002 9669 เท่านั้น ตัวละ 20 ได้ 20 บาทนะ หรือ 2,000 ไป 20,000 20,000
ซื้อตัวเท่าไหร่ พูดถึง 20 บาท หลักหมื่นพูดเนี่ยเขาซื้อ 20 บาทบ่ 20 บาทนี่
บ่ คัน จ้แดง
ขายเป็นตัว
ขายเป็นโต 20 คูณ 20 ก็ได้ 20,000 ละปู่
นั่นน่ะ
บ่ เขาเบิ่งตัวเงินว่าเท่าใดที่เขาเขียนตัวเงินไว้น่ะ
ตัวเงินนี่ ตัวเงินนี่จ่ายสด แสดงว่าตัว 20 บาท
ฮะ
20 บาท บาท โอ้ จ่าย เขาเจ้าขายบาท 70 ว่าซั่น บาท 70 บ่ลูก บาท
อ๋อ ซื้อเป็นบาท
บาทหนึ่งก็ 70 บาท ซื้อเป็นบาท
โอ้ย ถ้า จ้แดง
2,000 ก็คนละ
ถ้าบ้าน จ้แดง 20 คูณ 20 จังซั่นคือได้ 20,000 ค่ะ ได้ 20,000
อ๋อ
จ้แดงซื้อ 50 คูณ 50 ก็ได้ 50,000 50 คูณ 50
ขนาดเจิมให้เทื่อแรกก็ติดทั้งบนทั้งล่าง ก็ยังว่ามักหลาย มักกัน 25 25 20 29 96 98 ไอ้ 86 20 กับบนล่างก็มัก
นี่ล่ะปู่มันเลือกบ่ถืก คันเลือกถืกคือผู้ซื้อบางหนึ่งนั่นไคอยู่เด้อ แค่สองชุดเนาะ <laughs> ไปกลับก็สี่ชุดหนึ่ง
เงินบ่มี ว่าซั่น สังกะรีว่าเงินบ่มี
โอ้ย ผู้ข้าก็ได้แต่ทึนถึงทึนบ่บูถืก 50 คูณ 50 ก็ได้ 50,000 ได้ 50,000
ให้ไป น่าสิเป็น 996 เนาะ คันเป็น 996 สิว่ากันได้หลาย
ผู้ข้าบ่ได้ซื้อที่ปู่เว้าตามตรง อันผู้ข้าก็บอกแล้วว่า 2002 ซื้อไว้แล้วตัวโดนเลขปอเปียะเนาะ เออ บัดนี้
เอา เดี๋ยวแม่นดอก คนในช่องเขาก็สิถืกอยู่ดอกนี่
ปู่ให้มา ครั้งแรกอาจสิบ่ถืกปู่ แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยมีคนตามปู่แน่นอนค่ะ
แต่ว่าลงไปในช่องหลายช่อง ลงเข้าในกลุ่มไลน์ก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะ ลงไปในกลุ่มไลน์ไม่ต้องกลับ บนก็ไม่ต้องกลับจังซี่นะ เขาเจ้าอยู่ พิมพ์เข้าไปในไลน์หลายอยู่
ค่ะ งวดหน้าเด้อปู่เด้อ งวดหน้า คันได้มาฟ้าว อย่าสิโดนหลาย
ฮะ
อย่าสิโดน อันนี้จนหล้าเนาะ มันหล้าละเด้ คนซื้อพอ
บ่เป็นหยังเด้ บอกแดง คันเฮาปล่อยไปก่อนจังซี้ ก็เบิ่งได้หลายแล้ว เอาของเฮาไปปล่อยจังซี้นะ ว่าง่ายคือ
อ๋อ อ๋อ
85 คือ 85 คือ 919 กับ 85 ก็ของเฮาไปอีกลง ก็เลยก็จะเอาออกทีหลังหมู่เนี่ย
เฮ็ดให้หวยมันดังเนาะปู่เนาะ
คือบอกตามสถิติ คือบอกโยมแดงฟังล่ะ มันก็ถืกทุกงวด แต่ว่าคันเอาไปแล้ว เขาเจ้าเอาไปปล่อยนำจังซี้นะ มันก็ได้ดัง มันได้บ่ออกหั้นน่ะ มันเลขดังมันบ่ออก
อ๋อ อ๋อ แม่นค่ะปู่ ถ้าเอาใกล้ๆ มื้อเนาะ
ก็เลยอยากเบิ่งว่าสำนักใดสิปล่อยก่อน เฮาสิฟังสำนักดังๆ ก่อน ปล่อยก่อนน่ะนะ เขาเจ้า
บ่มีเลยค่ะ 02 20 บ่มีเลย มีแต่เซียนไชยากับปอเปียะแค่นั้น
บายบายนี่ 20 บ่มี 20 02 บ่มี บอกแล้วเบิ่งเบิดทุกคลิปบ่มี
บ่มี
แต่ว่า 96 อาจจะชนกันหลายเนาะ
มีแต่เซียนไชยาเพิ่นให้มื้อคืนนี่ฟันธงข้างบน 602 กับเลขปอเปียะบ่มีไผถืกดอก เดือนสกาวเพิ่นก็ได้หวยปอเปียะละ 100,000 002 กับ จ้แดงมีเท่านี้ล่ะ
เบิ่งตามล็อกที่เคยบอกไปน่ะ ปู่บอกว่า 9 กับ 3 ไม่มาด้วยกัน 9 กับ 6 ไม่มาด้วยกัน 9 กับ 0 ไอ้ 9 กับ 3 ไม่มาด้วยกัน 9 กับ 0 ไม่มาด้วยกัน 4 กับ 3 4 กับ 0 ไม่มาด้วยกัน 7 กับ 2 7 กับ 1 7 กับ 1 7 กับ 6 ไม่มาด้วยกัน ปู่บอกอยู่
ปู่
ถ้าหลุดล็อกซุมนี้ไป ฮะ
ปู่จังซั่น
ถ้าหลุดล็อกซุมนี้ไป
ปู่ขออันนี้ซะ ขอที่ตัวมันจะไม่มาด้วยกันน่ะ ปู่ งวดแรกน่ะนะ
เอาจังซั่นก็ได้
แม่น สิบ่ได้ซื้อ แต่ว่าเซียนใดให้มา หรือผู้ใดให้มา เฮาสิบ่ได้ซื้อนั่นน่ะปู่
ปู่เบิ่งอยู่ของไอ้อาจารย์ 578 ลาวปล่อย 34 โอ้ย 34 บ่มานำกัน 30 อาจารย์ 40 ปล่อยมาก็ 30 โอ้ย บ่มา เพราะว่าเลขสถิติมันบ่มานำกันนะ เบิ่งเบิดอยู่
หั่นล่ะ ขอตัวที่บ่มานำกันเด้อปู่เด้อ
7261 สิบ่มา เดี๋ยว
โอ้ย ผู้ข้าซื้อ 72 หนักปู่ ผู้ข้าซื้อ 72 หนัก
บ่ ตอนเบิ่งคลิปประหัสว่าสิอย่าพากันเล่นหลาย 72 มันบ่มา ของปู่มันบ่มา สถิติปู่เคยส่งไปเบิ่งแล้วมันบ่มา
อ๋อ จังซั่นปู่ อ๋อ
นี่
ค่ะ ค่ะ
1 กับ 2 6 กับ 7 มันไม่มาด้วยกัน ปู่ว่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเลขหลักมันคือ 1 กับ 2 6 กับ 7 ปู่ก็ได้จับเอา เนี่ย
ค่ะ
มันตัวล็อกนี่ก็บ่มานำกัน เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
3กับ4 9กับ0กับบ่มานำกันเพราะปู่สิบ่เอานะ
ค่ะจังสันปู่ของวดนั่นให้ปู่เรียบเรียงมาให้แล้วให้ปู่จับคู่มาให้ได้ตัวใดสิบ่มานำกัน <laughs>
ครับ
ใหญ่เกิน
เก้าเจ็ดที่เล่น97บัดนี้97อัน97อัน7มันบ่แล่น7กับ8มันบ่มาคู่กัน7กับ8มันบ่แล่น
ได้
ค่ะ
บัดตัวเด่นมัน
มาแล้ว
ตัวเด่นมัน9กับ0มาเห็นบ่
ยายทำงานอยู่อะค่ะปู่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งไปเรื่อยๆมันสิถึงมันสิเป็นจังไดก็ไปเบิ่งไปมันบ่อยู่ไกลกันแน่ล่ะก็มาเล่นน้ำแต่แม่มาเบิ่งกันอย่างบ่มีสาระ
ได้อะ
บอกเดี๋ยวไปค่ะปู่ปู่เอาตัวนั้นจังซี่ปู่เอาตัวที่บ่มานำกันมาลองคลิปก่อนมื้อใดปู่เฮ็ดแล้วก็ส่งเข้ามาโลดแล้วก็ตัวที่มันจะออกนั่นเดี๋ยว J Dang ไปเอาก็ได้
จ้าจ้าจ้า
จ้ะอย่าเฝ้าให้ไผเด้อล่ะ <laughs> ให้ J Dang ไป
เอาจักเจไปแล้วต้องได้มากกะให้เพื่อนแต่ว่านอนเป่าบุญพลากับว่านอนเป่าอีก
บอกนัด
บอกนั่งรถจะเนาะ
นัดก่อนแม่ปูนัดก่อน นัด J Dang ว่าปู่เฮ็ดแล้วมื้อใดนัด
ถ้ากันอยากได้เห็นเลยจะเนาะ96 86 20 96บ่ต้องกลับอาจารย์ก็เน้นให้กูก็เน้นให้ที่แรกแล้ว
พระเจ้าสิบ่ถืออยู่บ่สันสายอื่น สายอื่น
หลายคนอยู่มาหลายช่องอยู่ดอกมา
สายอื่นเขาเจ้าก็สิบ่ถืออยู่บ่
จังว่าสายอื่นเป็นไงกูก็เป็นจังไดก็จังไปว่ากันเนาะ
จังสันคัดตัวมันสิบ่มานำกันก่อนเด้อปู่ก่อนที่ J Dang สิบ่ทันได้ซื้อเบิดหลาย
โอ้ยอย่าบอกไปซื้อใจเย็นๆเนี่ยจังได๋คันออกไปบ่มีว่าสิตัวอันดอกบ่มีอันเด้บ่ต้องมาซีเรียส
บ่
เพราะว่าเบิ่งหลายงวดแล้วคันเขาลงตัวไหนปั๊บไปนี่ชนกันต่ำลงตัวไหนไปปั๊บชนกันต่ำจังซี่นะ
ตัวเดียวกัน
ตัวไหนอยากไปกับผู้ไทย
อ๋อ
ตัวเดียวกันเบิด
คันปู่ลงไปนี่ก็สิตัวเดียวกันเบิดเด้บัดนี้เพราะเลขปู่มาดังแล้วมาดังถือทั้งบนทั้งล่าง
นั่นล่ะจังว่ากับโอ้ยว่าคันเดี๋ยวอย่าเพิ่งเด้อให้กูลงบัดสุดท้ายเอาเดี๋ยวจะเฝ้าลงให้ก้อนหมู่หลายก็ลงให้ก้อนหมู่แล้วมันดังคือ5885บ่ดังทั่วประเทศแม่นบ่
ค่ะ
ดีตัวเขาบ่ลง9119นำเฮาอีกงวดน่ะ
อื
งวดที่มันออกมาน่ะ
อ๋อ
งวดก่อนก็ตัดงวดก่อนก็ตัด12ออกเอา13ขึ้นแทน
งวดนี้ละแฮงสิดัง คนเบิ่งคลิป J Dang หลายดิงวดนี้แฮงสิดัง
โอ้50,000กว่าพุ่นน่ะเบิ่งอยู่
ค่ะ
50,000
แฮงสิดังดอกออกงวดนี้จะฟ้าวลงก็ดีคือกันล่ะ
ของตะบาคนก็เบิ่งหลายเบิ่ง40,000 50,000 60,000ด้วยกันของตะบา
อืม
เบิ่งหลายมนตการ5-6 หมื่นพุ่นน่ะ
บ่เขามาเองบ่ปู่
มนตการมนตการปู่ผ้ารวยสอผ้ารวยนางผ้ารวยเฮห้าแม่นเบิดน่ะเขาเจ้าลงมา
บ่ โอ้ ปู่ดังตัว สิได้เงินสร้างนำกันตัวบัดนี้
โอ้ย ให้มันได้สร้างแน่ แม่มันถืกแต่เลขหลาย ปู่เคยบอกมันถืกแต่เลข ก็ยังว่า ปู่เคยโทรหาประหัตตั้งแต่ปีกายนี่ ประหัตบ่รับสาย คันปู่ว่า เออ เล่นโลดเด้อ บนคือบน ล่างคือล่าง ปู่เคยบอกอยู่นะ แต่ว่าเขาก็ซื้อบนบอกล่างไว้นำ คือเขาเป็นแค่ปลายปากกานะ
ค่ะปู่
เป็นแค่ปลายปากกา ว่าบ่ตอนที่หลัง
แม่นอยู่ อ้าว อย่าเฮ็ด คือจังจันทร์ชายาฟันธงให้ 602 มื้อคืนนี่ละ บน บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ เพิ่นว่า 02 ตัวเดียว เพิ่นว่า <laughs> ลงล่าง เห็นบ่นั่น ลงล่าง เนาะ ผมละปู่
ค่อยเป็นค่อยไปเอา
ปู่คัดแล้วมื้อใดส่งเข้ามาในไลน์นี่เด้อค่ะ ตัว ส่งตัวที่ไม่มาด้วยกันน่ะ ปู่
เห็นบ่ ก็บ่อยากขัดกันเด้
ค่ะ
ที่เบิ่งคลิปแม่ออกแดงว่าแม่ออกแดงอันฝันแม่นบ่ ฝันว่าไปกับเดือนสกาวเบิ่งประหัตน่ะ ประหัตฟัน 93 โอ้ย แม่นบ่ คือไปซื้อได้เนาะพ่อเอ้ยนะ คิดนะ J แดงคือซื้อ 72 หลายเนาะ มันแม่นบ่ เลขสถิติตั้งแต่ยอดมานี่ 30 40 งวด มันบ่มานะ แต่ว่าอยู่
ค่ะปู่
ว่าอยู่ ก็เลยย้านขัดกัน ก็เลยบ่ว่า เพราะว่า
ค่ะปู่
ปู่ก็หัวกะลงช่องให้นะ
ค่ะ โอ้ย งวดแรกก็ปังเลยเนาะ งวดแรกก็ปังเลยเนาะ 96 มีฮอด 96 มีฮอด 20 02
มันคือบ่ว่า 996 ไอ้พวกเนี่ย
เนาะ 196 มาใส่เนาะ 16 คนก็สิได้หลาย 19 คนก็สิได้หลายเนาะปู่เนาะ
แม่น
ยังได้มาออกกัน 96 น่าจะเอาอันผ่ากลางนะ อันหนึ่งผ่ากลางนะ <laughs> คนสิได้ถูกแน่ เออ
ผ่ากลางบ่ได้
เออ ผู้ขา ปู่ ผู้ขาซื้อ
แต่ว่าเลขล็อก เลขล็อกเข้าน่ะ มันผ่ากลางบ่ได้ 6 กับ 7 ไม่มาคู่กัน 6 กับ 1 ไม่มาคู่กัน 6 กับ 2 ไม่มาคู่กัน 7 กับ 2 ไม่มาด้วยกัน แล้วก็ 1 กับ 7 ไม่มาด้วยกันของเฮาน่ะ มันเลขมันได้ผ่าบ่ได้
โอ้ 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 ผู้ขาซื้อ 907 อยู่ เพิ่มอยู่ 907 น่ะ บัดเทื่อ 96 มันบ่ซื้อ 07 มันซื้อ โอ้ 07 นำแล้วนำอีกแม่ปู่
ก็วงกลมไว้ให้อยู่เด้อแหละ วงกลมไว้ ให้วงกลมไว้เด้อ 96 96 86 20 ให้วงกลมไว้สามตัว วงกลมไว้
โอ้ อันคลิปหนึ่ง J แดง อันถ่ายแล้วก็วงกลมให้อยู่ บัดถ่ายทำออกอากาศมันบ่ได้วงกลมให้ โอ้ย เสียดายนี่
นั่นล่ะ ให้วงกลมให้เน้นไปนะ ข้างล่างก็ 25 20 29
ปู่ เลขปู่มาทั้ง เลขปู่มาวิ่งทั้ง 9 ทั้ง 0 นี่มาวิ่งเนาะ วิ่งบนล่างได้เงินเลย
9 กับ 0 บนล่าง 2 2 กับติดกันวะ
ค่ะ ค่ะ
2 กับติดน่ะ
ค่ะ
มันบ่หลุดเลขอยู่เนี่ย บ่หลุด
ค่ะ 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 สาธุค่ะปู่ สาธุ เฮ็ดแล้วส่งมา
เลขประมูลมันมา มันให้ 9 กับ 0 นั่นน่ะ 9 กับ 0 มันมาตัวเดิม
โอ้
ที่หวยซองเห็นบ่ หวยซอง 50,000 น่ะ ที่ไหนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ส่งไปน่ะ
เอา ถ้ารองวดใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้ารองวดที่ว่าตัวที่จะไม่มาด้วยกันของปู่วัดป่าสายเขมรเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี เอารวยๆ ถ้าเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสิเข้ากลุ่มก็ทักมาเนาะค่ะ ใครจะเข้ากลุ่มก็ทักมา ไลน์ปักลิงก์ให้อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ ใต้ห้อง YouTube นะคะ ไม่ใช่ช่องอื่น ถ้าเป็นเพจนะ ตามเฟซบุ๊กน่ะคือช่องปลอมเนาะ เพจจริงก็คือ YouTube เท่านั้นเนาะค่ะ ช่องจริง ลิงก์ใต้ช่องจริงเท่านั้นถึงจะเป็นกลุ่ม Jew แดงอย่างแท้จริงเนาะค่ะ นอกนั้นเอาหน้า Jew แดงไปขายเบิดเนาะ เอา วันหน้ารอหวยปู่ที่จะไม่มาด้วยกันเนาะค่ะเนาะ